สวัสดีครับเล่าซีรีส์ที่ผมจะเล่าในวันนี้ชื่อเรื่องว่าแม่ทัพอยู่บนข้าอยู่ล่างไม่เชิงเล่านะครับต้องบอกว่าสรุปมากกว่าเมื่อนางเอกเป็นแม่ทัพเก่งกาจองอาจกล้าหาญเหมือนชายชาตรีต้องมาแต่งงานกับชายหนุ่มรูปงามจอมเสเพลร่างกายอ่อนแอนิสัยเหมือนผู้หญิงเอาแต่ใจเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังผมเล่ากันได้เลยครับแต่เท้าไห่ก็ได้เดินทางมาถึงแคว้นซีเซียและมอบหนังสือเจรจาสงบศึกของฮองเตตาซงให้กับฮองเตซีเซียราชครูเยลี่หลงหลงก็ได้พูดคุยเจรจาสงบศึกแทนฮองเตซีเซียกับเท้าไห่ว่าแคว้นของเขาเนี่ยตั้งแต่มีสงครามมาทำให้ชาวบ้านอดอยากปากแห้งเสบียงอาหารและสิ่งของของใช้การค้าขายก็ถูกตัดขาดจากแคว้นตาซงทำให้สินค้าแคว้นซีเซียราคาแพงขึ้นทหารทั้งสองฝ่ายล้มตายจากสงครามจำนวนมากแต่ท้าวไห่ก็เห็นด้วยกับคำพูดของยีลี่หลงหลงแต่ท้าวไห่ก็ได้พูดทำนองว่าแคว้นซีเซียเป็นตัวก่อตั้งสงครามครั้งนี้ขึ้นมาเองทำให้ชาวบ้านอดอยากปากแห้งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นฝีมือของตัวเองทั้งนั้นเสบียงอาหารและสิ่งของของใช้ล้วนพึ่งพาแคว้นตาซงการสงบศึกครั้งนี้เป็นทางออกที่ดีสำหรับแคว้นซีเซียแล้วแต่ท้าวไห่ต้องการให้ทหารทัพซีเซียถอยทัพ100ลีแล้วทหารแคว้นตาซงก็จะถอยทัพกลับ100ลีด้วยเช่นกันแต่ท้าวไห่เห็นว่าแคว้นซีเซียเป็นคนขอเจรจาสงบศึกก่อนแต่ราชโคยีลี่หลงหลงก็ไม่เห็นด้วยต้องถอยทัพ100ลีพร้อมกันสิแม่นางซีอินเห็นว่าแต่ท้าวไห่พูดจาจากจ้วงดูถูกแคว้นซีเซียนี่มันเป็นโอกาสดีของนางที่จะได้ส่งข่าวบอกแผนชั่วของฮองเต้ซีเซียให้กับแต่ท้าวไห่โดยที่ทำให้คนอื่นไม่สงสัยซีอินนางก็ได้ขอฮองเต้ซีเซียไปต่อว่าทูตแคว้นซงที่ไร้ความจริงใจฮองเต้ซีเซียก็บอกนางว่าไปเถอะแม่นางซีอินนางก็ได้พูดจากจ้วงดูถูกแคว้นตาซงแคว้นตาซงขาดขุนนางไร้ความสามารถถึงได้ส่งขุนนางจอมเสเพที่เที่ยวหญิงหอนางรมมาเป็นทูตเจรจาสงบศึกแม่นางซีอินนางก็ได้ต่อว่าแต่เท้าไห่ยกใหญ่เลยนะครับซีอินนางก็ได้ถือโอกาสที่นางต่อว่าแต่เท้าไห่ที่คนอื่นไม่สงสัยนางก็ได้ยัดข้อความข่าวสารที่นางเขียนไว้เข้าไปในเสื้อของแต่เท้าไห่ตัวของแต่เท้าไห่นั้นเป็นคนสุขุมใจเย็นมากๆโดยแม่นางซีอินต่อว่าดูถูกแขวนตาทรงและพูดจากจ้วงเหยียดหยามเขาขนาดนี้ก็ทำให้แต่เท้าไห่โมโหสิครับแบบนี้ไม่คิดเลยว่าหน้าตาอย่างแม่นางซีอินจะสาสวยแต่จิตใจเหมือนนางสรพิษเป็นความอัปยศครั้งใหญ่ของตาทรงและบรรพชนแต่เท้าไห่ก็เดินออกไปด้วยความไม่พอใจไม่เจรจาสงบศึกแม่งแล้วแต่เท้าไห่ก็ได้พบว่าในเสื้อของเขามีตัวหนังสือที่เขียนไว้ในผ้าเช็ดหน้าแต่เท้าไห่ก็ได้รู้ว่าเป็นของแม่นางซีอินนี่เองที่เมื่อกี้ตั้งใจพูดจาดูถูกจากจวงพูดเหยียดหยามเขาก็เพื่อสิ่งนี้สินะแต่เท้าไห่ก็ได้เอาจดหมายข้อความนี้ไปให้นางเอกในจดหมายของแม่นางซีอินก็ได้กล่าวบ่งบอกว่าแคว้นซีเซียเจรจาสงบศึกคือแผนลวงที่จริงแล้วแอบส่งทหารบุกโจมตีแคว้นตาซงไม่ทันตั้งตัวแต่ด้วยความเฉลียวฉลาดของแม่นางซีอินนั้นก็ได้วางแผนซ้อนแผนในทัพซีเซียก็จะบุกโจมตีทัพตาซงไม่ทันตั้งตัวแล้วทางงานทัพตาซงก็ต้องบุกโจมตีทัพซีเซียไม่ทันตั้งตัวก่อน อีกไม่นานแคว้นซีเซียจะมีเทศกาลบางอย่างที่สำคัญของแคว้นซีเซียเหล่าทหารแคว้นซีเซียก็จะร่วมกินร่วมดื่มฉลองกันแม่นางซีอินนางก็จะจุดพลุส่งสัญญาณให้กับนางเอกให้นางเอกเนี่ยพาเราทหารบุกโจมตีทัพซีเซียตอนนั้นให้ทัพซีเซียไม่ทันตั้งตัวเต้เท้าไห่ก็ได้ชมแม่นางซีอินต่อหน้านางเอกว่าแม่นางซีอินนั้นเป็นผู้หญิงที่มีความกล้าและเฉลียวฉลาดอย่างยิ่งนางเอกก็ได้รู้ว่าซีอินน้องสาวของนางตั้งใจจะพลีชีพอยู่ที่แคว้นซีเซียตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพื่อให้ทัพทหารของนางชนะศึกสงครามครั้งนี้นางเอกก็เสียใจนางทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียซีอินไปสาเหตุทั้งหมดนี้ซีอินต้องไปอยู่แคว้นซีเซียก็เพราะตัวของนางก็ทำให้นางเอกรู้สึกผิดต่อแม่นางซีอินมากนางเอกนางก็ได้ยืนคิดทบทวนคนรอบข้างของนางที่นางรักยอมเสียสละเพื่อบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องรวมถึงซีอินและเหล่าทหารตาทรงแล้วทำไมลูกของนางถึงเสียสละไม่ได้นางเอกนางก็ได้เปิดถุงผ้าที่พระเอกให้กับนางมาแล้วนางก็อ่านมันแล้วนางร้องไห้ออกมาเจ้าอีจีนถ้าเป็นเจ้าจะตัดสินใจยังไงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนางเอกก็ตัดสินใจเอาเด็กในท้องของนางออกนางเอกก็สั่งให้หมอทหารไปต้มยาทำให้นางแทงลูกตัดมาที่อีนัวอีนัวก็ได้ฝึกวรยุทธ์องค์หญิงหยินชวนก็ได้มาหาอีนัวพี่ชายของนางอีนัวก็ได้มอบของขวัญเป็นภาพวาดของนางเอกให้กับองค์หญิงหยินชวนอีนัวอยากให้องค์หญิงหยินชวนตัดความสัมพันธ์ลืมนางเอกไปซะองค์หญิงหยินชวนคลั่งไคล้หลงรักนางเอกมานานแล้วหวังว่าสักวันหนึ่งนางจะได้ใช้ชีวิตคู่กับนางเอกพอนางรู้ว่านางเอกเป็นผู้หญิงนางก็คงยังรักนางเอกเหมือนเดิมเมื่อ2 ปีก่อนราชทายาทแคว้นเหลียวมาสู่ขอนางกับฮองเต้ซื่อเซียแต่นางยอมตายแต่ไม่ยอมแต่งงานกับราชทายาทแคว้นเหลียวยังไงนางก็ต้องแต่งงานกับคนที่นางรักทุกวันนี้องค์หญิงหยินชวนนางก็ยังคงลืมนางเอกไม่ได้อีนัวอยากให้หยินชวนไปเป็นทูตเจรจาสงบศึกเจอนางเอกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วลืมนางเอกซะแล้วหาผู้ชายดีๆแต่งงานสักคนองค์หญิงหยินชวนนางก็ได้มาขอร้องพ่อของนางตื้อพ่อของนางนางอยากเป็นทูตไปเจรจาสงบศึกแขวนตาทรงองค์หญิงหยินชวนเป็นลูกที่ฮองเต้ซีเซียรักมากที่สุดแล้วนะครับโดยความรักเอ็นดูของฮองเต้ซีเซียยิ่งมีต่อองค์หญิงหยินชวนมีหรือจะไม่อนุญาตให้องค์หญิงหยินชวนไปเป็นทูตแรกๆฮองเต้ซีเซียก็ปากแข็งโดนตื้อเข้าหน่อยก็ใจอ่อนฮองเต้ซีเซียก็ได้เขียนจดหมายขอเสบียงอาหารจากชีอองแล้วบอกโอชิงว่าแผนการเจรจาสงบศึกครั้งนี้คือแผนลวงลักลอบโจมตีตาทรงไม่ให้ทันตั้งตัวฮองเต้ซีเซียก็ได้เอาจดหมายฝากให้อูชิงไปส่งให้ชีอองเกี่ยวกับแผนการครั้งนี้อูชิงก็ได้ยุแยงตะแคงรั้วฮองเต้ซีเซียอีกนะครับให้ฮองเต้ซีเซียหวาดระแวงราชครูเยลี่ลงหลงอาของฮองเฮาอูชิงต้องการให้ฮองเต้ซีเซียกำจัดมือฉมังคนข้างกายไปอีกหนึ่งคนตามแม่ทัพใหญ่เยลี่อิชีไปฮองเต้ซีเซียไว้ใจราชครูเยลี่ลงหลงมาโดยตลอดเป็นขุนนางที่ภักดีซื่อตรงแต่อูชิงก็ได้กล่าวกับฮองเต้ซีเซียว่าช่วงนี้เขาได้ยินข่าวมาว่าหลังจากเยลี่อิชิตายไป เยลี่หลงหลงไม่ได้มีใจให้กับต้าอ่องเลยก็หมายความว่าไม่ภักดีคิดจะทรยศนั่นแหละครับอูชิงก็บอกฮองเต้ซื่อเซียอีกว่าข่าวพวกนี้อาจจะเป็นข่าวลืออย่าเก็บไปใส่ใจเลยแต่ด้วยนิสัยของฮองเต้ซื่อเซียด้วยแล้วเนี่ยเป็นคนหวาดระแวงอยู่แล้วนะครับก็ทำให้ฮองเต้ซื่อเซียเริ่มหวาดระแวงในตัวของราชครูเยลี่หลงหลงกลัวว่าเยลี่หลงหลงเนี่ยจะหักหลังเขาฮองเต้ซื่อเซียคิดจะกำจัดราชครูเยลี่หลงหลงอาของฮองเฮาไปอีกคนอูชิงก็ได้ส่งจดหมายของฮองเต้ซื่อเซียไปให้ชีอ๋องตามปกติอูชิงก็ได้เขียนจดหมายอีกหนึ่งฉบับส่งบอกไต้เท้าฟานอีกว่าตัวของเขายังไม่ตายใช้ชื่อแฝงว่าอูหยวนแทนอูชิงมาสืบข่าวการทหารที่แคว้นซีเซียก็ได้พบว่าชีอองร่วมมือก่อกบฏกับฮองเตซีเซียจริงๆการเจรจาสงบศึกครั้งนี้คือแผนลวงลอบโจมตีแคว้นตาโซงไม่ทันตั้งตัวด้วยความเฉลียวฉลาดของโอชิงนั้นก็ได้ใช้แผนซ้อนแผนซะเลยโอชิงคิดว่าชีอองเริ่มเตรียมตัวก่อกบฏไปแน่คงโจมตีทั้งนอกทั้งในให้ฮองเต้ซีเซียโจมตีนอกส่วนชีอ่องโจมตีในยึดวังหลงครองบัลลังก์ตั้งตัวเองเป็นฮองเต้อูชิงยังคิดแบบนางเอกอีกนะครับว่าฮองเต้ตาซงคงเห็นชีอ่องเป็นพี่น้องคงปล่อยปละละเลยให้ชีอ่องก่อกบฏสำเร็จอูชิงต้องการให้แต่ท้าวฟานวางแผนกลอุบายป้องกันชีอ๋องก่อกบฏและเตรียมตัวรับมือชีอ๋องแต่ท้าวฟานก็ได้อ่านจดหมายของอูชิงก็เห็นด้วยที่อูชิงกล่าวมาและดีใจที่อูชิงยังไม่ตายแต่ท้าวฟานก็ให้น้องสาวของเขาหรือว่าพี่สะใภ้ของนางเอกไปสืบข่าวลับๆว่าชีอ๋องจะก่อกบฏเมื่อไหร่แล้วบอกเรื่องนี้ให้กับอย่างไทเฮารู้ด้วยว่าชีอ๋องกำลังจะก่อกบฏโดยวิชาตัวเบาและทักษะวรยุทธ์ของพี่สะใภ้ของนางเอกแล้วเนี่ยสืบข่าวนี้น่าจะปลอดภัยและเหมาะสมที่สุดดังนั้นไทเฮาฟานก็เลยใช้น้องสาวของตัวเองนั่นเองครับอีกอย่างเพื่อจะไม่ให้คนอื่นสงสัยด้วยส่วนทางชีอ๋องก็ให้ลู่เจินถิงไปส่งข่าวบอกราชครูหลิวเตรียมตัวก่อกบฏถ้าหากว่าก่อกบฏสำเร็จชีอ๋องก็จะมอบตำแหน่งเสนาบดีที่ปรึกษาของเดทาฟานให้กับลู่เจินถิงราชครูหลิวได้แอบฝึกฝนทหารกล้าไว้ 5,000 นายเพื่อก่อกบฏให้ชีอ๋องครั้งนี้โดยเฉพาะในที่สุดก็ได้ใช้งานสักทีส่วนทางพระเอกก็เดินทางมาถึงชายแดนแคว้นตาซ่งแล้วนะครับพระเอกนั้นก็รีบไปหานางเอกในค่ายทหารด้วยความดีใจทันทีถึงขนาดสะดุดล้มกันเลยทีเดียวนะครับพระเอกเขามาหานางเอกตอนที่นางเอกกำลังจะดื่มยาทำให้แท้งลูกพอดีก็ทำให้นางเอกยังไม่ได้ดื่มยาเข้าไปนางเอกก็ได้วางถ้วยยาลงพระเอกก็พูดมาว่าฮูหยินข้าลูกของข้าล่ะนางเอกก็รีบมาประคองพระเอกลุกขึ้นพระเอกนั้นก็กอดลูกในท้องของนางเอกด้วยความดีใจที่จะได้เป็นพ่อคนแล้วแล้วจูบแม่ของลูกไปหนึ่งทีพระเอกก็ได้บอกนางเอกว่าฮ่องเต้ให้เอาลูกไว้พระเอกก็ได้กลิ่นยาพระเอกก็นึกว่านางเอกป่วยพระเอกนั้นก็ได้หยิบถ้วยยามาดมก็ได้พบว่ายาตัวนี้เป็นยาที่ทำให้แท้งลูกพระเอกนั้นก็ปาถ้วยยาด้วยความโมโหแล้วสั่งโบยหมอทหารให้ตายที่เอายาอันตรายมาให้นางเอกกินหมอทหารเนี่ยก็ร้องขอชีวิตพระเอกนางเอกก็บอกหมอทหารเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าออกไปซะนางเอกบอกพระเอกเรื่องลูกค่อยมีใหม่วันหลังก็ได้อีกไม่นานข้าต้องนำทหาร200,000 นายบุกโจมตีซีเซียในฐานะผู้นำทัพข้าจะตั้งครรภ์ตอนนี้ได้ยังไง ยิ่งกว่านั้นข้าจะให้ทหารรู้ว่าข้ามีครรภ์ไม่ได้พระเอกก็พูดกับนางเอกว่าเจ้าพูดน่ะง่ายเราอยู่ด้วยกันมา3 ปีเพิ่งจะมีลูกพระเอกก็ให้หมอหลวงมาตรวจดูอาการสุขภาพร่างกายของนางเอกหมอหลวงก็ได้ตรวจลูกในท้องของนางเอกก็ได้พบว่าลูกในท้องของนางเอกนั้นยังไม่พ้นขีดอันตรายหมอหลวงก็ได้จัดยาให้นางเอกกินทุกวันหลังจาก4 เดือนไปแล้วลูกในท้องของนางเอกก็จะปลอดภัยพ้นขีดอันตรายตลอดระยะเวลาที่นางเอกออกศึกสนามรบมานี้ไม่มีโอชิงอยู่ข้างกายก็ทำให้นางเอกรู้สึกหงุดหงิดมากทำอะไรไม่สะดวกเลยและต้องมาจัดการรายงานกองทัพอีกในค่ำคืนนั้นพระเอกก็ได้มากินดื่มพูดคุยกับเหล่าทหารอย่างมีความสุขก็ทำให้นางเอกมีรอยยิ้มไปด้วยพระเอกมาหานางเอกครั้งนี้ปิดบังฐานะของตัวเองอ้างว่าเป็นลูกคุณหนูตระกูลสูงศักดิ์ตระกูลอื่นออกเดินทางมาครั้งนี้เพื่อมาหาประสบการณ์กับแม่ทัพเย่เจ้าเพื่อไม่ให้เหล่าทหารสงสัยว่านางเอกกำลังตั้งท้องอีกอย่างมันเป็นคำสั่งของฮ่องเต้ต้าซ่งด้วยว่าอย่าทำอะไรเอิกเกริกเหล่าทหารก็ยังแซวพระเอกอีกด้วยนะครับรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเป็นคุณชายเจ้าสำอางจอมเสเพอาจจะเป็นชายบำเลอของจวินอ๋องก็ได้จวินอ๋องก็คือพระเอกนั่นแหละพวกเขาก็ตั้งหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้โกรธอะไรเหล่าทหารเลยนะครับพระเอกก็ยังพูดคุยกับเหล่าทหารอย่างมีความสุขเหมือนเดิมพวกเหล่าทหารก็ยังหาว่าพระเอกเป็นชู้ของนางเอกอีกด้วยเห็นว่าสนิทสนมกับนางเอกมากพระเอกก็ได้บอกเหล่าทหารว่าแม่ทัพเย่เจ้าของผู้เจ้าน่ะเชื่อฟังสามีจวินอ๋องเวลาจวินอ๋องสั่งให้นางทำอะไรก็ทำตามเป็นไปไม่ได้ว่าแม่ทัพของเย่เจ้าของผู้เจ้าจะมีชายอื่นเหล่าทหารของนางเอกก็ไม่เชื่อว่าแม่ทัพของพวกเขาจะเป็นผู้หญิงแบบนั้นที่เชื่อฟังคำพูดของจวินอ๋องไม่ต่อจวินอ๋องฟันหลุดปากก็ดีแค่ไหนแล้วนางเอกถึงกับอดขำกันเลยทีเดียวครับวันเช้าถัดมาพระเอกก็ได้ปลอมตัวเป็นนายทหารมาอยู่ข้างกายของนางเอกเพื่อไม่ให้เหล่าทหารสงสัยในฐานะของเขาชื่อหัวและนางเอกเห็นพระเอกครั้งแรกเนี่ยในสภาพนี้พวกนางทั้งสองคนก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองเหมือนกันเวลาใส่ชุดทหารแล้วเนี่ยดูหล่อสง่างามจริงๆองค์หญิงหยินชวนแขวนซีเซียเป็นทูตมาเจรจาสงบศึกกับนางเอกแต่จริงๆแล้วองค์หญิงหยินชวนนางตั้งใจมาพูดคุยแล้วมาเจอหน้านางเอกเท่านั้นนางเอกและองค์หญิงหยินชวนเจอหน้ากันก็จำกันได้เคยเจอกันในสนามรบมาก่อนพวกนางทั้งสองคนก็พูดคุยกันถูกคอมีความสุขยิ้มแย้มออกมาจนทำให้พระเอกของเราเนี่ยหึงนางเอกพระเอกก็ได้บอกนางเอกว่าเจ้าไม่สบายควรทานยาได้แล้วพระเอกก็ได้เอาไข่ต้มยัดปากนางเอกแล้วบอกนางเอกว่ายาตัวนี้เป็นสูตรใหม่ทำเป็นรูปไข่ขึ้นมาเป็นพิเศษองค์หญิงหยินชวนนางเห็นว่านางเอกไม่สบายก็อยากให้นางเอกพักผ่อนเยอะๆจะได้หายไวๆหยินชวนนางก็ได้ขอตัวกลับก่อนนางเอกก็วิ่งไล่ตีพระเอกใหญ่เลยนะครับไข่เกือบติดคอตายแน่องค์หญิงหยินชวนนางกลับมาค่ายทหารชายแดนแคว้นซีเซียนางก็ได้ยินพี่ชายของนางวางแผนกลอุบายโจมตีแคว้นตาซงกับเหล่าทหารลูกน้องของเขาพอองค์หญิงหยินชวนนางได้ยินเท่านั้นแหละนางก็ได้เข้าไปต่อว่าอีโนพี่ชายของนางที่จะทำให้ชาวบ้านราษฎรซีเซียต้องมาตกอยู่ในหายนะสงครามฝีมือของอีโนอีกครั้งองค์หญิงหยินชวนบอกอีโนว่าต้องมีสักวันที่พี่ต้องตายในสนามรบอีโนก็ได้ตอบนางมาว่า ข้าตายในสนามรบคือเกียรติของข้าในเมื่อเจรจาสงบศึกคือแพ้ลวงองค์หญิงยินชวนนางก็จะเอาเรื่องนี้ไปบอกนางเอกอีนัวเนี่ยก็สั่งให้ลูกน้องของเขานะครับจับองค์หญิงอินชวนไปขังไว้ในกระโจมช่วงนี้ฮองเต้ซีเซียคุกคีหมกมุ่นอยู่กับแม่นางซีอินสาวสวยก็ทำให้ฮองเฮาไม่พอใจแม่นางซีอินมากๆเป็นถึงว่าที่พระชายาของราชทายาทฮาเออตุนลูกชายของนางแต่กลับมายั่วยวนสามีของนางฮองเฮาก็ได้บอกอาของนางว่าหมอจ้างให้วินยังไม่ทันไปซีอินมาอีกคนแต่ด้วยความอารมณ์ใจร้อนของฮองเฮานานางก็จะสั่งให้คนไปฆ่าแม่นางซีอินราชครูเยลี่หลงหลงก็ได้ห้ามฮองเฮาเอาไว้อย่าใจร้อนวู่วามถึงแม้ว่าซีอินจะสมควรตายแต่ฆ่านางไม่ได้เด็ดขาดถ้าหากว่าฆ่านางตายตอนนี้ตาอ๋องต้องโกรธเจ้าแน่เช่นนั้นตระกูลเยลี่ก็จะถึงทางตันจริงๆแต่ฮองเฮานางก็ไม่สนใจยังไงนางก็ต้องฆ่าซีอินให้ได้ราชทายาทฮาเออตุนก็ได้มาหาแม่ของเขานะครับก็ได้ยินทุกอย่างที่ฮองเฮาพูดกับเยลี่หลงหลงราชทายาทฮาเออตุนก็รีบไปเตือนแม่นางซีอินช่วงนี้ให้ระวังตัวอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวซีอินนางก็รับปากราชทายาทฮาเออตุนราชทายาทฮาเออตุนก็ได้โอบกอดนางเอาไว้ซีอินนางก็เดาว่าน่าจะเป็นฮองเฮาที่ต้องการฆ่านางราชทายาทฮาเออตุนก็ได้มาหาฮองเฮาแม่ของเขาขอร้องแม่ของเขาอย่าทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อซีอินเด็ดขาดตัวของเขาเคยสัญญากับซีอินไว้ว่าจะปกป้องซีอินตลอดไปฮองเฮาก็ต่อว่าลูกชายของนางที่โง่หลงผู้หญิงจนหัวปักหัวปำเงยหัวไม่ขึ้นซีอินยั่วยวนทั้งพ่อทั้งลูกไม่เพียงจะไม่เกลียดนางแต่ปกป้องนางอีกแต่ไม่ว่าฮองเฮาจะพูดยังไงราชทายาทฮาเออตุนก็ยังเชื่อใจและไว้ใจแม่นางซีอินเสมอก็ทำให้ฮองเฮาผิดหวังกับราชทายาทฮาเออตุนมากเป็นถึงอนาคตผู้นำแคว้นซีเซียห่วงแต่หมกมุ่นความรักหลงรักผู้หญิงตาทรงจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นฮองเฮาก็รับปากราชทายาทฮาเออตุนถ้าหากว่าราชทายาทฮาเออตุนทำให้แม่นางซีอินเลิกไปมาหาสู่กับฮองเต้ได้ฮองเฮานางก็จะไม่ทำอะไรแม่นางซีอินนะครับราชทายาทฮาเออตุนก็ดีใจแล้วขอบคุณแม่ของเขาส่วนทางแม่นางซีอินก็ได้ถึงเวลาใช้ประโยชน์หมอจ้างให้วินแล้วนะครับซีอินนางก็ได้มาบอกหมอจ้างให้วินว่าฮองเฮาจะฆ่านางซีอินมาขอให้แม่นางหมอจ้างให้วินช่วยนางถ้าหากว่าแผนการครั้งนี้สำเร็จก็จะกำจัดยีลี่หลงหลงและฮองเฮาได้มีหรือแม่นางหมอจ้างให้วินนางจะปฏิเสธนางก็รอโอกาสนี้มานานแล้วเช่นกันที่ตระกูลหมอจ้างของนางจะยิ่งใหญ่และมีอำนาจขึ้นมาแทนตระกูลเยลี่ของฮองเฮาหมอจ้างให้วินนางก็ให้หมอจ้างเออผาน้องชายของนางไปปกป้องอารักขาซีอินจับนักฆ่าคนของฮองเฮาในค่ำคืนนั้นนักฆ่าของฮองเฮาจะฆ่าแม่นางซีอินหวังจะเอาชีวิตของแม่นางซีอินแต่หมอจ้างเออผางก็ได้จับไว้ได้ฮองเต้ซีเซียก็ถามนักฆ่าว่าใครใช้ให้มาฆ่าแม่นางซีอินนักฆ่าก็สารภาพจนหมดเปลือกเลยนะครับแล้วขอให้ฮองเต้ซีเซียเนี่ยไว้ชีวิตเขาด้วยตอนนี้หลักฐานพยานชัดเจนฮองเฮาไม่สามารถปฏิเสธได้เลยฮองเฮาก็ได้ด่าซีอินนางผู้หญิงชั่วสามซอนปฏิบัติทีเดียวสองคนไม่ได้ตายดีแน่ฮองเต้ซีเซียก็ได้ตบฮองเฮาไปหนึ่งทีที่กล้ามาด่าหวานใจของเขา แล้วบอกฮองเฮาว่าเจ้านั่นแหละที่จะไม่ตายดีฮองเต้ซีเซียก็ให้ฮองเฮาฆ่าตัวตายแล้วโยนมีดสั้นให้ฮองเฮาฮองเฮาเนี่ยยอมตายแต่หาว่าการตายของนางทำให้ฮองเต้ซีเซียสามีของนางตาสว่างแต่ด้วยความรักที่เยลี่หลงหลงมีต่อหลานสาวก็ได้ขอร้องฮองเต้ซีเซียอย่าฆ่าฮองเฮาเลยฮองเฮาแค่หน้ามืดตามัวไปชั่วขณะเท่านั้นแล้วบอกฮองเต้ซีเซียอีกว่าต้าอ๋องทรงตาบอดเพราะผู้หญิงคนนี้จนไม่รู้จักแยกแยะช่างโง่เขลานักเยลี่หลงหลงก็ได้หยิบมีดสั้นขึ้นมาแล้วปิดชีพตัวเองทันทีก่อนที่ราชครูเยลี่หลงหลงจะสิ้นใจตายก็ขอให้สวรรค์ปกป้องคุ้มครองฮองเฮาและรัชทายาทฮาเออร์ตนการตายของเยลี่หลงหลงครั้งนี้ก็ทำให้รัชทายาทฮาเออร์ตูนและฮองเฮาเสียใจเป็นอย่างมากฮองเตซีเซียก็ปลดตำแหน่งฮองเฮาแล้วย้ายฮองเฮาไปเป็นทาสรับใช้ส่วนนักฆ่าที่ทำงานให้กับฮองเฮาฮองเตซีเซียก็สั่งประหารชีวิตด้วยความดีความชอบมอจ้างเออผางที่ปกป้องซีอินจากอันตรายฮองเตซีเซียก็แต่งตั้งมอจ้างเออผางเป็นเสนาบดีส่วนทางแม่นางมอจ้างเฮยวินนางก็ได้เป็นฮองเฮาอย่างสมใจตัดมาที่พระเอกกันบ้างครับพระเอกก็คอยดูแลเอาอกเอาใจนางเอกอย่างดีคอยหาข้าวหาปลาให้นางเอกกินคอยต้มยาให้นางเอกกินพวกเขาทั้งสองคนก็ได้กินข้าวกันไปด้วยจูบกันไปด้วยแม่ความรักของพวกเขาทั้งสองคนช่างหวานชื่นกันเหลือเกิน